พี่ไทยมาพี่ไทยพี่ไทย
มันเฟรมไหม อันนี้ พี่ไทยพี่ไทย
โอ้ไม่หาไม่หา
พี่ไทยอย่านานนะ
ไม่ครับแป๊บเดียวแป๊บเดียว
เดี๋ยวจะไม่ได้นอนกันนะลูก
พรุ่งนี้คอนเสิร์ตนะพรุ่งนี้คอนเสิร์ตนะฮาฮาแน่นอน
เดี๋ยวจะไม่ได้นอน พรุ่งนี้เช้าเช้านะ สีหน้าห้าหน้าไทยบอกไทยเจ็ดแปดหน้า
ไม่หา อันนี้อันนี้แบบไม่หาเท่าไหร่
หาแน่เลย
อ่าแล้วแต่ไงลูกอ่าเร็ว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 เดี๋ยวจะไม่ได้นอนกันน่ะมันยาว
เข้ามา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 
เอานั่งข้างบนแล้วจะเหลือไว้ทำไม ส่งมานั่งด้วย
อ่าดีดีเข้ามาเข้ามาลูก
พูดเท่าเราดิ
ให้ว่องให้ว่อง อ่ะใครเนี่ย
เอานะพร้อมป่ะ
อ่ะอ่ะพร้อมเร็วเร็ว
นิทานเรื่องนี้เหมาะสำหรับคนทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
โอ้ย
เรื่องนี้คือ กบและเขียด
จบอีกแล้ว
ดึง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  ดึงดึงณบึงแห่งหนึ่ง เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ ชุ่มชื้นเขียวชอุ่ม มีสัตว์น้ำสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำมากมายหลายชนิดไม่ว่าจะเป็นปลา จระเข้ อึ่งอ่าง รวมไปถึงแพลงก์ตอน
เอาไฮดราได้ไหม
รายการ Animal Planet
และสัตว์อื่นๆอีก นับไม่ถ้วน อยู่มาวันหนึ่งในฤดูฝนที่ หอมดอกมะม่วง
หาแบบนี้
กบตัวหนึ่งนึกสนุกขึ้นมาก็ได้ชวนเขียดอีกตัว ออกไปเที่ยวเพราะรู้สึกเบื่อหน่าย กับบึงที่มัน เอ่อ ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยเป๊ะเท่าไหร่ กบ ก็เลยเอ่ยปากชวนเขียดขึ้นว่า มือนี่คอยหูสึก
โอ้ยภาษาไทยฟังไม่รู้เรื่อง
วันนี้
มือนี่คอยหูสึกเบื่อเบื่อเจ้าไปเที่ยวน้ำข่อยบอ
ซับไตเติ้ล
ซับไตเติลข้างล่างนะครับ วันนี้ ฉันรู้สึกเบื่อเบื่อ เจ้าไปเที่ยวกับข่อยไหม
เดี๋ยวภาษากลางเดี๋ยวเราช่วยไทยเดี๋ยวเราช่วย
เออจะได้ไม่ต้องเสียเวลาแปลสองรอบ
อ๋อ ลืมบอกไปครับบึงนี้อยู่ในแถบอีสานนะครับอีอี ต่อครับ
อ๋อต้องอ่านทุกเม็ดใช่ไหม
เขียดตอบขึ้นมาว่า
อี
ข่อยกระข่อยกระเบื้อคือกัน
ฉันก็เบื่อเหมือนกัน
ว่าแต่เฮา สิไปเที่ยวไสดีล่ะฮึ
เราจะไปเที่ยวไหนกันดี
เที่ยวไหนกันดีล่ะ
คำว่า คำว่าฮึเป็นคำสร้อยนะครับ
สร้อยอะไรครับ
เขียดถามต่อ กบยืนครุ่นคิดสักครู่หนึ่งอืมอืม แล้วตอบขึ้นมาว่า เข้าไปเรียนสาวบอ
เราเราเป็นจีบสาวไหม
เราไปจีบสาวไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เขียดได้ยิน ที่กบพูดแล้วหัวเราะดังขึ้น หน้าเหมือนกบอย่างนี้เหรอจะไปจีบสาว
เจ้าของไง
จริงๆนะ ถึงหน้าฝนอีกแล้วอ่ะฉันยังไม่มีแฟนเลยอ่ะ กบตอบขึ้นอย่างจริงจัง เอาจังซี่เดี๋ยวคอยสิพาไปเอง
เอาอย่างนี้เดี๋ยวฉันจะพาไปเอง
เอาอย่างนี้นะเดี๋ยวฉันจะพาไปเอง
ใช่ครับ กบกับเขียดหัวเราะกันอย่างสนุกสนานและออกเดินทางไปด้วยกัน ระหว่างทาง ก็เจอโน่นเจอนี่สิงสาราสัตว์เจอทุกสิ่งทุกอย่างเจออะไรมากมาย เหนื่อยก็หยุดพัก และในที่สุด สิ่งที่พวกเขาตั้งหน้าตั้งตารอก็อยู่ข้างหน้าแล้ว กบสาวสวยสาวแก่แม่ไม้เต็มไปหมด ฝ่ายของเขียดก็ไม่น้อยหน้า เขียดสาวใส่บิกินี่ลงเล่นน้ำ อย่างชุ่มฉ่ำอุรา พอ พอกบและเขียดได้เห็นเท่านั้นแหละ อุทานขึ้นพร้อมกันอย่างเสียงดังว่า ปาทิโท
อุทานขึ้นมาว่าปาติโท
โอ้โห
โอ้โห
สวรรค์คักคัก
สวรรค์
สวรรค์แน่ๆแท้ๆ
แท้
แล้วหัวเราะกันอย่างเสียงดังและสนุกสนาน ชอบใจด้วย กบเขียดไม่รอช้ากระโดดลงไปในบึงนั้นอย่างดีใจและสนุกสนาน ไม่รอช้าทั้งกบและเขียดก็เข้าไปคุยกับสาวๆพวกนั้น แต่กบกับเขียดยังแปลกใจว่า เขียดสาวพวกนั้นไม่คุยกับพวกเขาเลย
เขาพูดภาษาอีสานไม่รู้เรื่อง
แต่กบสาว ก็เล่นหยอกล้อกับเขียดคู่นั้นอย่างปกติ กบเขียดเกิดความสงสัยเอ๊ะทำไมเขียดกบสาวพวกนั้นไม่คุยกับเราเลยนะ กบและเขียด ก็เลยร้องกระโดดเข้าไป กบ ตัดสินใจลองเข้าไปถามกบสาวอีกตัว น้องชื่ออะไรจ๊ะ
เปลี่ยนภาษาแล้ว น้องซื้อหยัง
ทันใดนั้น กบสาวตัวเขื่องก็ตอบขึ้นมาว่า
ตัวอะไรนะ
ตัวเขื่อง
คืออะไรอ่ะ ตัวใหญ่ อ๋อ ตัวอะไรนะ ใหญ่มาก
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ใช่ น้องสาว
น้องสาว
ชื่ออะไรจ๊ะ
ซื้อหยังจ๊ะ โอ้ย
เท่านั้นแหละกบสาวตัวเขื่องก็ตอบขึ้นมาว่า อ๋อหนูชื่อเข้มค่ะ
เกี่ยวเลย
กบกระเทย พอกบได้ยินเท่านั้นแหละถึงขั้นช็อกก็วิ่งแตกกระเจิงวิ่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 งกบวิ่งครับกบวิ่ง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 อย่างไม่คิดชีวิตในระหว่างที่วิ่งนั้น กบได้เดินไปสะดุดเข้าอะไรกับเออ
เดิน
ในระหว่างที่เดินไปนั้นเออในระหว่างที่วิ่งไปนั้นกบกับเขียดได้สะดุดกับอะไรสักอย่างนี่แหละ
ตื่นไปแล้ว
เลยหันหน้ากับเออหันหลังกลับไปดู สิ่งที่เห็นคือ คังคกสาวตัวเคืองอีกแล้ว คังคกสาวตัวเคือง ไม่ใช่เคืองธรรมดาเป็นคังคกสาวผู้เลอโฉมกำลังหงายท้องอยู่ เพราะโดนกบกับเขียดวิ่งมาชน
อะไรนะกำลังทำอะไรอยู่
เสียงเสียงคังคกสาวร้องขึ้นโอ๊ย
ปกติต้อง
โอ
ผมแม่นแล้วไอ้เนี่ย
๊ย โอ๊ยฉันเจ็บจังเลยใคร
ไอ้กบต้องหันคว่ำไหมอะ
นี่ใครมาชนฉันเนี่ย เสียงคังคกสาวอุทานขึ้นมาเบาๆและก็เสียงดังขึ้นเรื่อยๆกบพูดขึ้นขอโทษครับขอโทษครับ กบพูดขอโทษด้วยน้ำเสียงที่สำนึกผิด พอเงยหน้าขึ้นมามองคังคกสาวตัวเขื่องเท่านั้นแหละ ปาดทิโทคือมางามแท้
ป้าชิโทคือทำไมสวยจัง
อ่าใช่ครับ กบหนุ่มตกหลุมรักเข้าอย่างจังปาดปาดปาดมางามแท้มักมัก
ปาดปาดปาดมาสวยคักแท้มาสวยจริงๆ
ขอบคุณนะคะ คังคกสาวตอบขึ้น ขอโทษหลายๆเด้อขอว่าได้ตั้งใจ
ขอโทษหลายๆนะฉันไม่ได้ตั้งใจ
กบขอโทษด้วยน้ำเสียงที่หลงรักกบเออคังคกตัวนี้แบบหมดใจแบบงูหัวไม่ขึ้น ไม่เป็นไรค่ะคราว คราวหน้าคราวหลังจะวิ่งจะกระโดดอะไรก็ดูตาม้าตาเรือบ้างนะคะ คางคกสาวตอบพลางโกรธ
ตลอด อันนี้อันนี้
ไปเหอะ ฉันไม่เป็นไร เขียดชวนกบกลับบึงแต่ กบไม่รอช้าเออแต่กบไม่กลับ กบ ไม่รอช้ารีบเข้าไปถามชื่อคังคกสาวตัวเขื่องนั้นทันที เออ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 อืมอืมโทษโทษนะครับเออเออไม่ทราบว่าคุณชื่ออะไรครับ คังคกสาวตอบขึ้นมาอย่างมั่นใจ ชื่อเออเบบี้ค่ะ เอ่อ ตอนนี้เอ่อฉันโสดค่ะไม่มีแฟนนะครับเอ่อเคยมีแฟนมาแล้วสามตัวค่ะ ก็ มีเอ่อมีเป็นงูบ้างตัวเงินตัว <laughs> ฉันมีแฟนเคยเคยเคยมีแฟนสามตัวเอ่อก็มีงูเอ่อมีตัวเงินตัวทองนะฮะแล้วก็ เอาที่ล่าสุดเพิ่งทิ้งไปก็คือกิ้งก่าฮะ เสียงกบตอบขึ้นโหคุณมีอ่าคุณเสน่ห์แรงขนาดนั้นเลยเหรอครับ อืม แล้ว พอมีอะไรที่ผมจะติดต่อคุณได้ไหมครับ
โทรศัพท์ค่ะ โทรศัพท์มือถือ
อืม ก็นิดหน่อยก็มีเมลอ่ะเอาเมลไปปะล่ะ กบตอบขึ้นเออผม ไม่ค่อยใช้อีเมลนะครับผมไม่มีอีเมลครับผมเล่นไม่เป็นครับ อ่าครับต่อไปนะครับ กบถามต่ออ่าคุณเบบี้ครับอ่ามีพินปะครับ อืมครับผม เอ่อเผื่อมีอะไรเราเผื่อมีอะไรเราจะได้คุยกันนะครับกบถามด้วยอาการดีใจและใจเต้น
หัวใจเต้น
โอ้เป็นสามชาติเลยเหรอ
คางคกตอบคางคกคางคกตัวเขื่องตอบอ๋ออ่ะมีมีค่ะเอ่อ อันนี้นายก็ใช้บีบีเหรอดีใจจังเลยอ่ะ ตอนนี้
กบใช่ดี
ฉันทำมันหายไปแล้วอ่ะตอนที่นายกระโดดมาเหยียบฉันนี่แหละ เออเอางี้ป่ะล่ะ นายอ่ะลองกลับไปสมัครอีเมลนะแล้วเอา Facebook ฉันไปนะเอาเอา Twitter ด้วยแต่ถ้าเกิดเข้า Facebook กับ Twitter ไม่ได้ก็เข้าไปไฮไฟแล้วกันนะ เอ่อเพราะเพราะตอนนี้ฉันยังเล่นอยู่หรือเอ่อถ้าติดต่อฉันไม่ได้จริงๆอ่ะก็ลองสมัคร Camfrog แล้วกันนะ แล้วเอ่อแล้วเจอกันในห้องว่าฉันเป็นดีเจ
ฉันเป็นดีเจโอ้ยนี่เคยได้
จากนั้นคังคก ก็ให้ที่อยู่ต่างๆทางเว็บไซต์กบไป นับแต่นั้นเป็นต้นมา ทั้งคู่ก็ตกลงเป็นแฟนกันไอ้ยะไอ้ยะ แต่มีช่วงแต่มีช่วงหนึ่งที่คางคกสาวและกบหนุ่มตัวนี้มีปัญหากันคือ ทะเลาะกันเรื่องกิน ท่านผู้ชมอยากรู้แล้วใช่ไหมครับ ว่าเขาทะเลาะกันเรื่องกินเรื่องอะไรอาหารอะไร คืออย่างนี้ครับ แมงเม่าแบ่งไม่ลงตัวครับ กบ คือกบตัว กบหนุ่มตัวนี้ได้แมงเม่าเยอะกว่า ทำให้กบสาวไม่พอใจมากลบพินของ เออทำให้คางคกสาวตัวเคืองนี้ไม่พอใจมากโกรธมากเธอโกรธโกรธโกรธและตัดสินใจลบพินกบหนุ่มนี้ไปซะแล้วก็กระโดดเข้าโพรงหญ้า นิทานเรื่องนี้นะครับ สอนให้รู้ว่า พินบีบีนะครับ น่าจะลบไม่ได้เนาะ
เอา
ไม่ได้ดีน่าจะเราไม่ได้เนาะ
โอ้ยทำไมอ่ะ
อะไรนะ
อ๋อจบ
อะไรนะจะ
เอาผมจบ
ได้ใช่ไหมโอเค
อ่ะครับ
อ่ะเป็นไงบ้างเพื่อนๆ
ชอบ
ไม่แต่แต่ฮา
ชอบไหม
เสียงเสียงเขามี
มากอะฮามาก
เสน่ห์มาก
โคตรไร้สาระ
แต่รู้เรื่องไหม
รู้เรื่อง
รู้ เขียดสาวใส่บิกินี่
คอยตามไหม
น้อยตามตามครับ
เขียดสาวใส่บิกินี่
คอยตามไหม
แต่แต่
แต่มันงงกบเขียดกบเขียดไปมานิดนึงอ่ะ
แต่แต่ผมไม่ค่อยเข้าใจแบบบางที
กบเป็นกระเทย
บางทีพี่ไทยพูดอีสานผมไม่เข้าใจ
โอ้
โอ้
ย
ย
เยอะเยอะไตเติ้ลมาซะ
ไม่เหมือนกันเลยเหมือนเขาไม่เข้ากันไง
ถือถือว่าเป็นคนแรกที่ประสบความสำเร็จไหม
มาก
มากอะ
อ่าตบมือให้เพื่อนหน่อย
ตอนตอนแรก
โอ้ยขำมันท้องแข็งเลยอ่ะ
ตอนแรกตอนแรกกว่ากว่าจะพูดได้ครับครูใหญ่ก็พูดอีสานนะครับกว่าจะพูดได้ต้องแบบฝึก
นี่
นานเลยใช่ไหม
ฝึกนานใช่ใช่ฝึกต้องฝึกกับแพลว
โอ้ยพี่ข่อยนี่แหละ
ต้องฝึกตั้งแต่ ฝึกตั้งแต่อนุบาล
คือกันเลย
เขียดสาวใส่บิกินี่
ถือว่าประสบความสำเร็จไหมเพราะว่าอะไรรู้ไหมอ่ะแล้ววัตถุประสงค์ในการเล่าเรื่องนี้คืออะไร
ไม่เอาสาระครับ
ไม่เอาสาระเอาให้เพื่อนขำใช่ไหมอ้าวถือว่าเขาประสบความสำเร็จถูกไหม
ฮามาก
อ่าถือว่าเขาประสบความสำเร็จจังหวะในการเล่าดีไหม
ดี
ดีมาก
ดีเสียงที่ใช้โอเคไหม
ดีเลิศ
มีการแยกเสียงระหว่างตัวละครไหม
มี
มี
มีค่ะ เป็นกระเทยค่ะคุณ
อ่าเห็นไหม ความต่อเนื่อง
แบ่งแบ่งไม่ลงตัว
มีความต่อเนื่องไหม
มีค่ะ
อ่า ความน่าสนใจของเรื่องมีค่ะ
มี perfect เอาเอาเอามาใช้แบบว่าเหมือนคนนะคะ
มีเอา
หนูสนใจเขียดใส่บิกินี่
ครู เขียดสาวใส่บิกินี่ ไม่ลงตัวพี่
เห็นไหม
กบมีบีบี กบมีบี
ไม่ไม่เข้าใจภาษาไทย
เขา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 ครบ เขาครบเลยว่าแบบเออเล่าแล้วสนุกคนคล้อยตามคนขำหงายท้องนอนตายน้ำลายฟูมปากกันอยู่แถวเนี้ยแบบว่า
ตายอยู่
ผู้ชายก็ไม่ได้รู้สึกขัดเขินอะไรที่จะฟังถูกไหมคล้อยตาม
ชอบค่ะชอบกบใส่บิกินี่
อืม ถือว่าเป็นคนแรกที่ประสบความสำเร็จในการเล่านิทานได้เย่
ว่าอะไรไปฮะ
เอาออกมาเลย